นะนั่นนั่น
เอาแล้วเอาแล้วแล้ว
เอาเรียบร้อย เรียบร้อย
เอาแล้ว
เอาละเอาละแม่มันแม่มันพวกเรา
พี่พี่พี่อยูยูยูต้นพี่ยูต้นพี่ยูต้นพี่
โอ้โห
เออ ตอดได้พี่เฮ้ย
ของเรานี่สวมไว้เรียบร้อยนะฮะอุปกรณ์ฮะ
ตอดได้เอามา
โอ้โห
อุปกรณ์กันแตน
เอาพี่ไป
มีหมวกกันน็อก
เรียบร้อยงานนี้
นี่มาทางนี้ข่อยเห็นมันอยู่ทางพี่แล้วเมื่อกี้นี่
เออ ข้างในอีกเด้ยาชีตรงไหนอีก
นี่แหละก็ยังว่าเอสเราสเราเธอเดินนั่นนะแม่นี่อีกนะพี่พี่นี่แม่นี่นั่นน่ะเห็นมันนั่นนั่นนั่น
อืม อืม
ไป
นั่นน่ะมันยังบินอยู่ข้างล่างนะย่าชีนั่น
เออเอาไปจัดการจัดการ
อืม
คนใจไล่
บ่ได้ใจร้ายมันตอดเดี๋ยวมันเจ็บเดี๋ยวมันเห็นฮอดเดือนฮอดดาวพุ่นใด
โอ้โหพิษ พิษมันบวมเลยนะ
พี่พี่ทั้งพี่
เออ นี่นี่นี่
ไปแล้ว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 หลอกผู้เฒ่าว่า
อ่า
ไอ้แปดตอด
อืม แล้วอย่าเดินข้ามเครื่องตัดหญ้าเด้อ
ใครจะข้าม
เอาไปเลยบัดนี้
ไม่ได้ข้าม
เอออย่าข้ามเด้อ
อืม
ฮะ
อ่าลองเข้าไปดูข้างในที่มีอีกหรือเปล่าน่ะ ข้างในเด้
เอ๊ะ
เฮ้ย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 บินออกมาแล้ว
วาย
โอ้ยมาแล้วบินมาแล้ว
โอ้โห
มันมีแต่แตนเนี่ยมันมีแต่แตนแตนอะไรมันยังมา
ดูเจ้าของบ้านถึงกับยืน
ป้าดโต้องมาหลายไหม
โอ
มาดมาแล้วพี่น้องป้องกันก่อนป้องกันก่อน
้
อ้าเดี๋ยวนี้ก็ไม่อีก
โอ้
อยู่ใส่
นี่ห้างหนึงอีก
ใส่อีกข้างหนึ่ง
นั่นนั่นนั่น
ไปแม่ใส่ชุดแล้วก็เข้าไปแม่
ใส่ข้างหนึ่ง
เออไอ้คนที่ใส่สุด
ไหน เจ้าก็เห็น
อืม
โอ้เพิ่นเพิ่นสิล่อให้ย่างมาแสนต่อได้
อยู่ใส่ เออให้ญาติสิบแปดตอดก้อนแล้วมันก็ล่อผู้ถอมาไอ้แปดตอด
นี่นี่เขาจะอยู่ในเบิ้งเด้อนี่
ใส่ใส่
เออเออ
โอ้ยอยู่ข้างในอีกอะ
โอ้โห
ป้า ดโถ
มาโถ
ไปดาจะไปเลย
โอ้ข่อยยังอยู่สองขึ้นมันบ่ตอดข่อย
เออ
เจ้าบ่ได้ไปอันนี้
มันสิตอดตายาชีเลยล่ะ
เอาได้แล้ว
ห้างแสนนี่
โอ
อ้าวครับ
้
อ่ะยังมีอีกนะ
ตาดีเลยวะ
คิดว่ายังมีอีกนะ
ข่อยว่าแถวนี้ก็คือสิหลายเด้อแถวนี้ก็นี่
ใครก็ว่ายังมีอีกนะ
เออ
ดงมันคักๆแล้วนี่
อืม
เออ
หมองอื่นมันแปลนเบิดละเด้มีแต่เฮือนเจ้านี่เป็นดงนี่นี่
อืม
อืม
แม่นแล้ว
เอาลองมาดูมันนี่
อืม
ผู้ใดกันยางพันผู้ใดกันยางหนีเนาะ
เอ
อืม
ยังไม่มีใครย่างผ่านเลยตั้งแต่หน้าฝนเนี่ย
า มีแต่คอยนี่ละยางอยู่ข้อยก็เหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งอยู่ข่อย
ยามยามกลางค่ำกลางคืนไอ้ช่างมันยางมามันตอดตาหมดเลย
ก็ไม่ได้เข้ามาจะเทือเด้อ
เอา
แต่คันว่ามาทำภารกิจอันสูตรแตนให้เขานะก็บ่ได้เข้ามาเด้อนี่
โอ้ติ
ย่างเถอะลงมาเลย
ย่าที่เอาต้องเอาเล็กออกมาเลย
เพราะว่าย่าง
เอาเล็กออก
ต้นกล้วยมันงามแต่นี่เด้นี่ใบตองห่อขนมนี่ปลาบ้าน
โอ้ยกวยตานี
ผู้ใดเอาเล็กมาว่างไว้เหนียว
เอาก็ตอนนี้เลยใช้ได้นี่
อืมกวยตานีกินแล้วมันขม
เล็กหยังโอ้เขาทำมะละกอ
มันไม่ได้ขมนะปีมันก็ยังแกงคอยแกงแล้ว
บักบักลงโลดต้นแค่
เดี๋ยว
อืมโอ้ปีมันก็แกงอร่อยกว่า
เออ
อันนั้นอีกเออนี่หน้าบ้านอะไรไว้อันนี้เรามันจะงามเนาะ
อืม
นี่หน้าบ้านนะ
ที่บอกห้าแปด
ถ้าจอยออกมานี่นะมันจะนั่งเอาไปซ่อม
ข่อยว่ามันยังอยู่ในป่านี่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เอาย่าย่าย่าดึงย่าออกไปนี่แล้วนี่ก็ตัดก่อน
ตัดก็ยังว่าสิมาอันตัดป่านี่ล่ะเอาป่าออกเนี่ย
อ้าว
ก็ยังว่าสิให้ยาอาชีเราตัดให้เนาะให้เราเอาเบิ่งห้างแสนให้ก่อนแต่เด้อยาเชี่ยไปไหนล่ะมาเบิ่งห้างแสนให้แม่
โน่นโน่นถือผ้ามาแล้วเสือโน่นโน่นโน่นถือผ้ามาแล้วโน่นยาชีโน่นยาชีถือผ้ามาโน่นแล้ว หลังเจ้าโน่นมายาผัดไทยดอกดิน สีธรรมชาติสมุนไพร
พี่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 
ดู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 ต้นผักหวานด้วยนะ
ไหนอะ
นี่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 อันนี้จะเป็นต้น
เออเออเออไม่เดี๋ยวอันนี้เจ้าเขาจะไปเอาเออเขาเล็มเล็มให้แล้ว
มันจะเป็นไอ้ไอ้พวกเนี้ย ปล่อยอันมันอันอันอันมันเดือยขึ้นได้ได้ยา
ฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมาตัดงานต้องดูมันเป็นล้าน
อ่ะเอาแม่ปีโป้นี่เอาปีโป้นี่ไปกินเลย
มากินกับผัดไทยเหรออย่าพึ่งให้หนูออกไปตรงนี้ก่อนมันหยด มันหยดใส่หลัง
ภาวะป้านี่ที่ไม่แตกอีกเลยเนี่ยเนาะ
มันหยดใส่หลัง
ภาวะป้านี่ที่ไม่แตกอีกเลยเนี่ย
เออมันต้องมีแหละแต่อันนี้นี่แต่นะมันละมีอีกอันแล้วนี่
เดี๋ยวเราผมไม่อยู่แล้วนี่จัดการแล้ว
อันนี้นะช่วยชิดพัฒนาหลังบ้านนะสวนะใส่ชุด แบบนี้แต่ดูอาชิตดิป้องกันทุกอย่างบาด
เอาเหรอตัวอันผู้เฒ่ามาในแต่ตอดต้องเลย
เออ
ยาชิทำไป
เอาหมด
เอามาประดาผู้เฒ่า
เอาผู้เฒ่าทักป้ามาดิ
เออ
เดี๋ยวได้คนหนุ่มเมืองในผู้เฒ่า
ทางปลาทางปลา
เอ็นไอ้เบิ้งดูให้จังไดเขาเจ้าให้จังไดบัด
เห็น
ค่อยบัดรุ่นค่อยได้คุยให้ข่อยได้ตัวสิมาคุยใส่ข่อยเราข่อยบ่เห็นพวกเจ้าเฮ็ดนี่ข่อยข่อยบ่เชื่อเด้
อืม
ถ้าคุยต้องเฮ็ดได้พร้อมเด้
อืม
โอ้ยตะกี้หั่นนะบัดนี้มักว่าเด้ผู้เฒ่าครับเห็นบ่
อืมตานั่นนะอืมปลาจำนี้
อืมตะกี้ทางปลาทางทุ่งหลายกว่านี้ว่าติ
โอ้ ยตะกี้ตะเกาช้างขึ้นผู้ขึ้นผาเนาะประดาเนาะ
เออเฮ็ดให้เบิ่งดูเฮ็ดจังไดเฮ็ดให้เบิ่งดูเขาเจ้าเฮ็ดอ่ะตะกี้ฮะ
ประดาให้เสี้ยนได้ประดาน่ะ
แม่นบ่
แม่น
เพี้ยนสติยางพานอยู่นี่งูสร้างบ่ตอดพุ่นนี่
คอยเกรงใจซื้อๆดอก
บ่ต้องเกรงใจทางปลาฮะต้นมะขามเอาไว้เด้อย่า
เอาให้มันโป่งไม้ตัว
เอาต้นมะขามมันบ่ปลงไม้ได้ย่าเอ้ย
บ่ได้รับ
โป่งได้
มันบ่
บ่ปลงอยู่บ่
บ่ได้รับอนุญาตมาตัดหญ้าคอยมาต่อให้คอยเด้อหรอกคอยบ่มีปัญญาสิต่อนี่แหละ
อืม
อันนี้ก็ดอกไม้นี่ก็
เอาทำไปเดี๋ยว
เจ้าไปปัก
จะเอาไปปักต่อปักต่อ
จะพาไปเลี้ยง เดี๋ยวอาทิตย์จะพาไปเลี้ยงสวแล้วงั้น
ฉันหนีบ้านที่บ้านแม่บ้านโทรสีอยู่ว่าสิไปใส่หนีเขาอยู่
อืม
ฮะ
ใส่หนี
เออ ตัดใหญ่ๆเอาก่อนสก้อนเราถึงจะเอาอันนี้
นิตยา
ใช่
เสียบ
นิต
นี่อะไร
เอา
ยามา
นั่นแหละประดา
นี่ใบสีเขาได้เอามามันนะก็ยังไม่ได้จ่ายเงินเขาอยู่
อืมข้อใหญ่ๆนั่นแหละมันจะไปไม่ได้
โอ้
เออ ถ้าสั้นๆนะได้อยู่
โอ้
ไปให้แม่บุญเหลือ
นั่นเขาจะเตรียมบินไปดวงจันทร์หรือเปล่าครับนะชุด
คลิปนี้ เออนั่นแหละ
เออ
อวกาศเลยนะฮะ
เขาเขาจะเตรียมไปดาวอากาศ
สุด
อ๋อ
เอาไปถามมึงดูเสือเขาสิไปไปใส่น่ะ
เออ
ชุดเขานั่น
แต่การตัวเองแต่ว่า
โอ้
มันจะเข้าในอันใบหูผู้เจ้าผู้ใดมันไม่ได้ตอดอันนั้นได้แตนนั่น
โห เฮ้ยย่ามะละกอลูกนี้ต้นนี้ดกไหมย่า
มันวิ่งเข้ามาอะไรใบหู ฮะ
ย่านี่ดกนะเนี่ย
แล้วเมื่อเช้าเห็น เห็นพงสุดาเจอรังแตนอยู่ตรงไหน
ตรงนี้
เอาเรียบเพิ่นเอาเรียบร้อยแล้วแล้ว
สองห้าง
โอ้ย
เอาออกแล้วเหรอสองรังด้วย
สองห้างสองห้าง
แสนสาม
สองห้างเรียบร้อยแล้ว
อื
สองห้าง
ม
อันเมื่อกี้เนี่ยก็นั่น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 เห็นบ่แม่มันนั่นนั่น
ยังมีอยู่เลยนี่
อ่ะยังอยู่ยังอยู่ยัง
นั่นนั่นนั่น
เออ
อยู่เออ
นั่น
อะไร
ไม่รู้อะไรค่อยกลัว
โอ้ยไม่แย่นี่ก็ได้เนาะ
โอ้ยผวาหมดเลย
นั่นเห็นบ่สองแม่น่ะ
มันยังบินว่อนอยู่เลยนะมันมาตามหารังมัน
อ่ะมันหวงหารังมันลงมันตามหารังมันใช่เอาออกมาแล้วรังมัน
ใช่ไหมเออว่า รังกูอยู่ไหนรังกูอยู่ไหนใครเอารังกูไป
เฮ้ย สวผวาหมดแล้ว
เออ
พูดเด้อพูดเด้อไม่แย่อันพูดเด้อ
เอาไปหมดแล้วสองห้างมือเจ้านี่ห้างบักใหญ่
สี่บอกมัน
ค่อยถึงไม่กล้าเท่าไหร่
สี่บอกกันพูดแล้วไม่แย่อันนั้นละ
เออ
เออ
ยาหกหนูว่าเลยยาน
ไม่ใช่
อืม
ย่านแต่สิ่งที่มันหลบซ่อนอยู่ในป่า
หมอนกิว
เออ
หญ้า
แม่นั่งหมอนกิ้วละ
ไม่นางหมอนกิว
อืม
เคยโดนมาหลายครั้งหลายรอบแล้วก็เลยหวาดผวา
นี่ก็เป็นการ
ถ้าว่าแตนโตนะมันสิบ่คัดบ่ขีมได้ประดาเอ้ย
พัฒนานะฮะปรับภูมิทัศน์หลังบ้านใหม่หมดเลย
มา
เออ มันพิษก็ไปตัดพิษ
นะฮะ
นั่นปวดหลังอยู่
ต้นไม้ใบใหญ่นะ
ดาด้าชี้บอกใครตัดต้นนี้นี้ได้เอาไปเลย
อะไร
ต้นแค
ต้นแค
ต้นแคโอ้ไม่ขนาดไอ้แคลไม่ขนามือย่าหรอกตรงนี้ต้นเล็กๆน้อยๆเนี่ย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ โอ้ยบ่เอาบ่เอาบ่แม่นประดาเด้อคันแตนน่ะให้คอยคันต้นใหญ่คอยบ่เอาคอยบ่สู้ค่ะ
เออ
โอ้มะละกอก็ลูกดกนะย่า
สวัสดี
เออ
เออสิเราสิมาลากกิน
แล้วก็มาลักเอาอยู่นี่หลายยาเชีย
อ่าสิมาลากกินอยู่
เออ
มาลักเอามาทำลายหลักฐานเนี่ยเพิ่นเอาไม้ว่างไว้ละเกะละกะไม่ใช่อันนี้
น้องสาว
ไม่ใช่พงสุดา
โอ้ย
น้องสาวตัวใด
เอาติ
แม่
นั่นแล้วไป
เพราะว่าเขาจะตำมะละกอให้ป้าแตนตลอด
อืม
โอ้มาลักเอาแตะบกฮุงบ้านคอยน่ะติ
แม่สิมาเงินอาชีพ
งูสร้างบ่กัดคอมันแท้มันยางมาลักเอาบกฮุงปล่อยมันพกบัดนี้
เออ
จอกได้โดนกระจอกเลย
คนนั่งแล้วบัดทีนี้นั่งแล้วบัดนี้โจกันแล้วบัดทีนี้
เจ้าเมื่อย
โจกันแล้วบัดทีนี้
เดี๋ยวโอแปดนาทีกว่าสิมือเลย
ครบแปดนาที.